อวสานคนชอบยืมสายชาร์จ เพราะเมื่อแฮกเกอร์สามารถที่จะแอบฝังชิป เข้าไปแฮกโทรศัพท์มือถือเราได้เพียงแค่เสียบสายชาร์จ เข้าที่โทรศัพท์มือถือเราก็เสียข้อมูลแล้ว Digital Life Update กับตา Spring News ชวนคุณไปดูเรื่องราวสุดอันตรายและจะมาเตือนภัยทุกๆคนครับ เพราะเมื่อแฮกเกอร์เนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้ชิปของเขาตัวเล็กลงแล้วก็แอบฝังเข้าไปในสายชาร์จอันเล็กๆ แบบนี้ได้ ซึ่งเมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้ากับโทรศัพท์มือถือครับ เราก็ถูกแฮกเกอร์แฮกโดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียว โดยเจ้าสายเคเบิลตัวนี้ครับมีชื่อว่า O.MG หรือ OMG เนี่ยแหละเรียกง่ายๆนะครับ Oh my god โดยเจ้าสาย OMG นี้ครับมาในหลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นหัว Lighting ของ iPhone หัว USB Type C หรือหัว MicroUSB ครับ นั่นแปลว่าคนใช้ iPhone ที่เขาบอกว่าปลอดภัยเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะถูกแฮ็กได้จากเจ้าสายตัวนี้ แล้วสำหรับวิธีการแฮ็กเนี่ยมันแฮ็กยังไงก็ต้องบอกครับว่าแฮกเกอร์เนี่ยเขาแอบฝังชิปเข้าไปในด้านของหัว USB Type A ก็คือหัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยแหละ ฝังชิปเล็ก ๆ ตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บครับพอเราเสียบไฟเข้าไปไฟมันไหลผ่านเจ้าชิปตัวนี้ ชิปตัวนี้ก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เล็ก ๆ ออกมาครับแฮกเกอร์ที่อยู่ใกล้ ๆ ก็จะแอบสแกนข้อมูลของเรา สแกนอะไรบ้าง อันที่ง่ายที่สุดเลยครับก็คือการดักจับข้อมูลว่าเราพิมพ์อะไรลงไปในคีย์บอร์ดบ้าง พิมพ์อะไรเช่น เว็บไซต์ facebook.com facebook.com เสร็จอีเมลเราคืออะไร ตาสปริงนิวเสร็จแล้ว password เราคืออะไร เราพิมพ์ไป psssw0rd อ้าวทีนี้คนร้ายมีข้อมูลเราครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บที่เราเข้าอีเมล รวมถึง password ที่เราพิมพ์ เรียกได้ว่าแฮกเกอร์สุดชิลครับผม ซึ่งชื่อของสาย O.MG นี้มาจากผู้ผลิตที่ชื่อว่า MG อันนี้เนี่ยไม่ใช่ค่ายรถยนต์นะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด โดยผู้ผลิตสายตัวนี้ครับ เขาเคยนำตัวต้นแบบมาโชว์ในงานรวมแฮกเกอร์เมื่อปี 2019 และในปี 2022 นี้ครับ ผู้ผลิตเขาก็เพิ่งที่จะสามารถผลิตแบบ mass product หรือผลิตแบบจำนวนมากได้อ้าวทีนี้สำหรับคนธรรมดาทั่วไปครับ วันนี้เราต้องเริ่มรู้สึกกลัวไหม ผมบอกเลยครับว่าอาจจะต้องเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว แต่อาจจะยังไม่ต้องกลัวถึงขนาดที่ว่าเอ้ยฉันจะไม่ยืมสายทุกคนเลย ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าสายตัวนี้ครับตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก 4,600 บาทถึง 6,000 บาท เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่คิดว่าข้างบ้านกำลังจะแฮกข้อมูลเราเพียงแค่เรายืมสายโทรศัพท์ สายชาร์จของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวไปสักหน่อยนึง แต่ก็ต้องบอกครับว่าเจ้าสายชาร์จตัวนี้เนี่ยราคามันถูกลงกว่าตัวต้นแบบที่ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 กว่าบาทเลย ดังนั้นครับในอนาคตถ้าหากเทคโนโลยีมันราคาถูกลงสายนี้จาก 4,000 มันอาจจะเหลือสัก 1,000 บาทหรือ 500 บาท มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังตัวครับ เพราะเมื่อเทคโนโลยีก้าวไปไกลแค่ไหน ความปลอดภัยก็ต้องก้าวไปไกลตามนั้นด้วยนะครับ สุดท้ายครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกคนสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ รวมถึงเทรนด์เทคโนโลยีล่าสุดได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews.co.th ครับ